ห้ายอ ป้องกันสุนัขกัดนะครับกราบสวัสดีครับวันนี้
ครับ
มีความรู้เกี่ยวกับ ป้องกันห้ายอป้องกันสุนัขกัดนะครับ ยอที่หนึ่งนะครับ
จอที่หนึ่งอย่าแย่นะครับ อย่าแย่อย่าแย่เขานะครับสุนัขเขาจะโมโห
ยอที่สองครับผม อย่าเหยียบ อย่าเหยียบหาง เหยียบหัว เหยียบตัว เหยียบขา หรือทำให้สุนัขตกใจนะครับ
ยอสามอย่าแยกสุนัขกำลังกัดกัน อย่าแยกด้วยมือเปล่านะครับ อันตรายมากนะครับ
ยอที่สี่อย่าเหยียบ
อย่าแยก
อย่าหยิบ <laughs> เอาตลกตลก อย่าหยิบ จานข้าวระหว่างที่สุนัขกำลังกินนะครับ อย่าหยิบชามข้าวเวลาสุนัขกำลังรับประทานอาหารนะครับ อย่าไปอย่าไปหยิบชามของเขาครับ ยอที่ห้า
อย่ายุ่ง หรือเข้าใกล้สุนัขที่ไม่รู้จัก หรือไม่มีเจ้าของนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ
ครับห้ายอป้องกันสุนัขกัดนะครับ ความรู้ดีๆกรมควบคุมโรคนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมข้อมูลดีๆนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ